สีสวย ฟังก์ชันน่าโดน รถปีใหม่ เลขไมล์ก็น้อยอีก พร้อมตัดสินใจหรือยังคะ และเราอยู่กับ Suzuki Swift ค่ะ โอ้โห สวยขนาดนี้ไม่ต้องพูดเยอะไหม รถมันสวยอยู่แล้ว ก็คือบอกเลยว่าอย่างนี้เลย อ่ะ สีเป็นสีแดงไวน์นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก โคตรจะสวยเลย พอเป็นสีแดงแล้วเขามีความไล่เรียงตัดสีกับสีดำได้อย่างลงตัวสนิทเลยนะ สเกิร์ตแต่งรอบคันเขาเนี่ยบอกเลยว่าที่สุด อ่ะ โดยรวมแล้วนะคะ คันนี้รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วแหละ อ่ะ ก็นะคะเป็นการ save save ไปในตัว หนึ่ง save ด้วย สอง ก็คือดีไซน์สวยด้วยนะคะ Suzuki Swift เรื่องของชุดแต่งเนี่ยไม่เป็น สองรองใคร เพราะชุดแต่งคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับท่อ สอง ตัวเลย เออ แล้วไม่พอนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เราจะได้เซ็นเซอร์ถอยมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดูสักนิดนึงค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง อ่า รถสี่ประตูนะ Swift Mini แบบนี้นะคะ แต่ข้างในก็ได้อยู่นะ พอตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้พับได้อยู่แล้วแหละ พอพับไปปุ๊บนะ กว้างปั๊บเลยคุณพี่ แล้วที่สำคัญตรงช่องเก็บใส่สัมภาระเนี่ยมีไฟส่องสว่าง คุณคะรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ สามแสนกว่าๆ แต่ว่าเครื่องพันสองอ่ะประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ใครที่ต้องการรถยนต์ประหยัดน้ำมันไปใช้งานนะ คันนี้เนี่ยสะดวกเลยแหละ โผล่กันมาในห้องโดยสารนะคะ สวยอย่างนี้เลยอ่ะ นี่คือรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ ค่ะคุณ เดี๋ยวต้องมาสตาร์ทดูแล้วแหละ แล้วเป็นรถยนต์เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงนะ จากที่ได้ข่าวเรียบเรียงมา เออ อู เลขไมล์นี่คือสะพรึงมาก คุณพระ รถวิ่งสามเท่าไหร่ รถวิ่ง สามหมื่น กิโล เอาดีๆ แล้วเครื่องเงียบมาก หน้าจอใหญ่ๆ เบ้งๆ แบบนี้ นี่ไม่ใช่หน้าจอค่ะ นี่ iPad ชัดๆเลย นี่คือแท็บเล็ตเลยพี่ ดูดิ สวยมาก ทัชสกรีนลื่นมาก Android Auto นะคะ ได้หมดเลย Bluetooth เอ่ยใดนะคะ เดี๋ยวขอไปดูที่ Navigator ก่อน Google Map Google Map ค่ะทุกคน สบายใจรอดตายแล้วค่ะ ไม่ต้องเชื่อมอะไรต่อไปให้พลุงพลังอีกต่อไป ง่ายสะดวกรวดเร็ว รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของดีไซน์กันดีกว่า เรื่องของดีไซน์นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ช่องต่ออยู่ข้างล่างนะคะ เขาทำได้ดีนะ เขาออกแบบมาเป็นสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตที่ลงตัวมากนะคะ ช่องต่อสำหรับชาร์จโทรศัพท์ในรถนะคะ แล้วก็ช่องต่อสำหรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง ช่องนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่มี shift lock ในตัวนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะนี่แล้วด้วยความที่เบาะนะคะ เบาะเขาเป็นลวดลายพิเศษนะ เบาะจะเป็นลวดลายสวยๆแบบนี้ที่สำคัญเลยคือเป็นเบาะผ้าไม่ดูดซับความร้อน มาในเรื่องของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัย multifunction ค่ะ นี่ฟังก์ชันเขาจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ก็สามารถเปิดขึ้นลงเสียงได้เลย สีสวย ฟังก์ชันน่าโดน รถปีใหม่ เลขไมล์ก็น้อยอีก พร้อมตัดสินใจหรือยังคะ ในเรื่องของห้องเครื่องเนี่ย Suzuki Swift เขาว่ากันว่าเป็นรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันเบอร์ต้นๆเลยนะ แล้วคุณล่ะคะว่าจริงหรือเปล่า ส่วนตัวจีน่ามองว่าจริงนะ เพราะว่าด้วยเครื่องพันสองอะเนาะ แล้วที่สำคัญเลยกระทัดรัดจอดในเมืองได้นะคะ ประหยัดด้วย อ่ะ ใครว่าจริงไม่จริงลองเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันดูค่ะ และที่สำคัญเลยเครื่องเดิมทุกอย่างเดิม มันไม่ได้ต่างอะไรจากออกห้างป้ายแดงเลยนะ ด้วยความที่มันไม่มีรอยเยอะ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่คราบสนงสนิมไม่มีเลย คือใหม่เหมือนออกจากห้างเหมือนออกจากโรงงานสุดๆ ว่ากันไปค่ะ รถยนต์ปี สองพันยี่สิบ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถวิ่งน้อยไมล์น้อยซะด้วย แล้วคุณล่ะคะถูกใจบ้างหรือเปล่า สีสวยขนาดนี้นะคะ พร้อมเป็นให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ ส่งฟรีก็ส่งฟรีทั่วไทย ทำสัญญาก็ทำสัญญาฟรีทั่วประเทศ รับประกันหลังการขายนานสูงสุด สอง ปี ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการ ยังไงเข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ จองออนไลน์ได้เลยทักบ้านเขียวได้เลยค่ะ ขอดูรูปขอดูวิดีโอหรือวิดีโอคอลก็ได้นะคะจีน่าจัดให้ค่ะ มาที่นี่เลยศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์สวยๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย